สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผม ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครใหม่นะครับที่เป็นตัวละครหน้าตู้เช่นกันนะครับสำหรับในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับและเป็นตัวละคร limit เช่นกัน อย่างทาง Sakurako (Idol) นะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนก็อวยเช่นกันนะแล้วก็อยากจะได้มาครอบครองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าตัวละครนี้การใช้งานต่างๆเป็นยังไงกันบ้าง ข้อมูลต่างๆของตัวละครนี้เป็นยังไงนะครับรวมถึงการ showcase สำหรับการใช้งานตัวละครนี้ ว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยจะใช้งานประมาณไหนได้บ้าง รวมถึงความน่าเปิดนะครับว่าตัวละครนี้น่าเปิดยังไง และเหมาะสมกับผู้เล่นกลุ่มประเภทไหนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของทาง Sakurako (Idol) นะครับว่าตัวละครนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูข้อมูลต่างๆของทาง Sakurako (Idol) กันนะครับ ก็ Sakurako (Idol) นะครับก็จะเป็นตัวละคร สาม ดาวนะครับ เป็นตัวละคร limit นะครับ โดยตัวละครนี้เป็น striker นะครับอยู่ในบทบาทของตัวละคร supporter ใช้อาวุธเป็น เอ อาร์ นะครับ ยืนอยู่ที่ระยะกลางการโจมตีระยะ หกร้อยห้าสิบ อุปกรณ์ที่ตัวละครนี้ใช้นะครับก็คือจะเป็นถุงมือ hairpin แล้วก็นาฬิกานั่นเองนะครับอ่าซึ่งตัวละครนี้นะครับจุดเด่นเนี่ยมันคือการที่เป็นตัวละคร support ฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจอ่ะมันจะอยู่ที่ตัวของสกิลนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเรามาดูกันที่สกิลกันบ้างสำหรับสกิลนะครับของตัวละครนี้ต้องบอกว่าเป็นสกิลที่พิเศษมากๆเลย โดยที่ อี เอ็กซ์ skill นะครับค่า cost สาม โดยจะเป็นการ buff ค่า cri และ cri damage นะครับให้กับตัวเองและนักเรียน special นะครับผมได้ สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยย้ำก่อนนะครับว่านักเรียน special นะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นการ buff ให้กับพวกตัวละครที่เป็น Tactical Support หรือ Summon Unit นะครับที่เกิดขึ้นจากตัวละคร Special ตรงเนี้ยไม่สามารถ buff ได้โดยตรงแบบนั้นนะ แต่ถามว่ามันสามารถ buff อะไรได้ไหม คือมัน buff ได้ แต่จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เรียกว่าเป็นการ inherit เพียงแต่ว่าการ buff แบบนั้นไม่ได้คุ้มค่าอะไรนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครจะใช้งานตัวละครนี้ขอให้เป็น damage ที่ออกมาโดยตรงจากตัวละครที่เป็น unit special ครับ แล้วมันจะช่วยเหลือสำหรับการเล่นตรงนี้ได้เยอะมากๆเลยนั่นเอง Basic Skill นะครับจะเป็นการ buff ค่าพลังโจมตี และค่าความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองนะครับ ยี่สิบห้า วินาที Enhance Skill นะครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์และในกรณีคุณขึ้นปืน สอง มานะครับจะได้ในส่วนของ Buff Retention หรือว่าการขยายเวลา buff นะครับให้กับตัวละครนี้อีก หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วย แล้วก็สุดท้ายนะครับคือ Sub Skill นะครับสำหรับ Sub Skill ก็คือจะมีการเพิ่มค่า Crit Damage นะครับให้กับตัวเอง และตัวละครที่เป็นตัวละคร special นะครับอีก สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งจากที่เราได้ดูสกิลตรงนี้มานะครับเป็นสกิลที่เข้าใจง่ายๆแหละนะครับก็คือเป็นตัวละคร striker ที่เราใช้ในการ buff ให้กับตัวละคร special โดยตรงนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการใช้งานตัวละครนี้จริงๆ มันก็จะค่อนข้าง niche ประมาณหนึ่งและสำหรับการจะหยิบตัวละครนี้ไปใช้งานคุณก็ต้องใส่ใจกับเรื่องของ comp ที่คุณหยิบไปใช้งานด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งทีนี้นะครับเราจะไปดูกันต่อสำหรับการใช้งานจริงและการปั้นตัวละครนี้ต้องใช้งานประมาณไหนกันบ้าง และต้องปั้นอะไรไปประมาณไหนกันบ้างนะสำหรับการใช้งานตัวละครนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะใช้งานในการเล่นกับทางบอสเกบูราเป็นหลักเลยนะครับซึ่งอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูรีวิวมานะครับตั้งแต่มิเนะมารีไอดอลนะครับ Sakurako Idol ก็เช่นกันครับมันจะเป็นเซตหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการเล่นกับทางบอสเกบูราพอสมควร ซึ่งตัวละครนี้จะเป็น support ตัวหลักเลยนะครับสำหรับใครที่จะไปตีกับบอสตัวนั้นเพราะว่าบอสตัวนั้นจะมี mechanic อะไรบางอย่างครับทำให้เราต้องใช้ตัวละครที่เป็นตัวละคร special ในการทำ damage เป็นหลักนั่นเอง และตัวละครที่จะใช้ในการลงสนามก็นี่แหละครับจะเป็นพวกตัวละครในการ support ต่างๆให้กับทีมนั่นเองนะครับซึ่ง Sakurako Idol ก็จะไปมีบทบาทในส่วนตรงนั้นพอสมควรนั่นเองนะแล้วถามว่าเรายังสามารถหยิบตัวละครนี้ไปใช้งานที่ไหนได้อีกบ้างนะครับซึ่งอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงการใช้งานโดยทั่วไปทาง Sakurako Idol ครับก็คือสามารถหยิบไปประยุกต์ใช้ได้ในกรณีว่าเราต้องการจะ run damage นะครับจาก damage special ซึ่งอันนี้อ่ะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงงานหลักก็คือเก็บบีนั่นแหละแต่ถ้าเกิดงานอื่นๆอ่ะสมมติว่าเราต้องการจะถมทีมหรือว่าเราต้องการจะเล่น comp อะไรก็ตามอะครับที่เป็นตัวละคร special เป็น damage หลักเนี่ยเราเนี่ยสามารถหยิบ Sakurako Idol ไปเล่นในส่วนของงานได้นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งอันนี้นะครับเป็นงานต่างๆของตัวละครนี้นะคุณจะเห็นว่างานมาเฉพาะทางพอสมควรเลย ส่วนเรื่องการปั้นดาวนะครับก็เล่นได้ตั้งแต่สามดาวอยู่แล้ว ส่วนใครนะครับต้องการในการขยายเวลา buff คุณจะขึ้นเป็นห้าดาวปืนสองอันนี้ก็ได้แล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าส่วนตัวผมก็คงเล่นสามดาวแหละเพราะว่าส่วนตัวผมก็มองว่าสามดาวมันเพียงพออยู่แล้วสำหรับการใช้งานจริงนะส่วนการปั้นอุปกรณ์นะครับก็อยากให้เน้นของช่องที่สองเป็นหลักเลยเพราะว่าของช่องที่สองตรงนี้จะช่วยเสริมความอึดให้กับตัวละครนี้สามารถยืนได้ในสนามเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึง skill กันบ้างโดยสำหรับ skill นะครับส่วนตัวผมอยากให้คุณอัพ อี เอ็กซ์ Skill กับ Sub Skill เป็นหลักเลย และถ้าเป็นไปได้อยากให้อัพให้เต็มให้ได้ ในกรณีว่าคุณต้องการจะหยิบตัวละครนี้ไปใช้งานจริงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ buff ให้กับตัวละคร special ได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนั่นเองนะครับ ในขณะที่ Basic กับ Enhance ส่วนตัว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ขึ้นปืนสองนะ ไม่จำเป็นต้องอัพอะไรเลยอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นปืนสองมา Enhance Skill ตรงนี้คุณก็ควรจะต้องอัพขึ้นไปให้ Level Max เช่นกันอ่าแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับการเล่นสามดาวครับ อี เอ็กซ์ กับ Sub ก็เพียงพอแล้วนะครับ Basic กับ Enhance ไม่ได้จำเป็นอะไรเลย เพราะว่าเราไม่ได้หวัง damage อะไรจากตัวละครตรงนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผม ฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะสำหรับของที่ใช้ในการอัพทาง Sakurako Idol นะครับว่าจะต้องใช้ Artifact สายไหนในการอัพตัวละครนี้กันบ้างนั่นเองนะ เรามาดูการใช้งาน Artifact นะครับสำหรับการอัพให้กับทาง Sakurako Idol กันบ้างนะครับก็ Sakurako Idol นะครับก็ใช้ Artifact ตามนี้นั่นเองนะครับโดย Artifact สายหลักนะครับจะเป็นทางฝั่งของทาง Mandrake Extract นะครับแล้วก็ Artifact สายรองนะครับมันก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นอันที่คล้ายๆกับจานอะนะซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็น Artifact สายใหม่นะครับสามารถซื้อได้ในร้านค้าสมบูรณ์ผล ส่วน Mandrake นะครับอันนี้คุณต้องไปฟาร์มจากส่วนของ Bounty เอาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัพตัวละครนี้ก็จะได้เตรียมตัวให้มันถูกต้องนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้งานจริงของตัวละครนี้นะครับว่าจะเป็นประมาณไหนกันบ้างนะ อันนี้จะเป็น showcase สำหรับการใช้งาน Sakurako Idol นะครับก็เดี๋ยวผมจะมีการโชว์สองแบบนะก็คือจะเป็นการ buff และเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทั้งฮิบิกิแล้วก็อิโรฮะนะครับว่าเขาจะได้รับ buff ในรูปแบบประมาณไหน และรูปแบบไหนนะครับที่จะไม่ได้รับการ buff เพราะว่าอันนึงจะเป็น ที เอส ใช่ไหมส่วนอีกอันนึงจะเป็น damage ที่มาจาก special โดยตรงเลยที่ด้านหลังนั่นเองนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ buff ด้วย Sakurako ก่อนนะ แต่จะยังไม่ buff ตอนนี้นะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง คือเดี๋ยวผมอยากจะใช้สกิลอื่นให้ดูด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ผมเปิดให้ดูก่อน ผมเปิดให้ดูก่อนอย่างที่หนึ่งนะ ให้ดู buff ต่างๆนะครับ อ่ะตอนนี้ buff ของตัวละคร special จะเป็นแบบนี้นะ คุณจะสังเกตว่าไม่ได้มีการ buff cri อะไรนะครับ อ่ะแต่จะมีอันนี้อันหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันคือเป็นตัว sub skill นะครับ อ่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดสกิลให้ดูนะ แล้วคุณจะเห็นว่า buff มีการเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามาดูที่ buff กันนะครับ คุณจะสังเกตว่า buff มีการเปลี่ยนไป อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ คุณจะเห็นว่าไออันที่เป็นรูปดาบคูณสองอันนี้คือ cri damage นะ จะมีการเพิ่มเติมขึ้นมา และจะมีในรูปอันที่เป็นไบโคลเวอร์ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มค่า cri นะ ซึ่งจะมีผลที่อะไรก็คือ special และตัวละครอย่างทาง Sakurako (Idol) เท่านั้นเองนะครับ ตัวละครอื่นๆจะไม่ได้รับนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการ summon ลงมาครับกับตัวละคร ที เอส แล้วเราจะมาดูกันว่า ที เอส ตรงนั้นจะได้รับ buff ตรงนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ผมอยากให้คุณสังเกตกันครับอ่ะที่ตัวของโทรามารุนะครับจะไม่ได้มี buff อะไรเลยนะครับตรงนั้นที่เกี่ยวข้องกับ cri แล้วก็ cri damage นะเพราะว่ามันไม่สามารถได้รับมาได้และการ buff ตรงนี้ไม่สามารถส่งผลขึ้นมาได้นั่นเองนะครับอ่ะให้เข้าใจกันประมาณนี้แต่ในกรณีของตัวละครอย่างทางฮิบิกิครับถ้าเกิดว่าเรามีการ run skill ขึ้นมาเนี่ยการ buff ตรงนั้นนะครับก็จะส่งผลขึ้นมานะเพราะว่ามันเป็นการ run damage จาก special โดยตรงนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบต่างๆนะที่อยากเข้าใจกันนะครับสำหรับการใช้งานตัวละครนี้ว่ามันใช้งานในการ buff รูปแบบประมาณไหนกันบ้างนะครับผม เรามาสรุปเกี่ยวกับทาง Sakurako (Idol) นะครับก่อนที่จะจบลงไปภายในคลิปนี้นะสำหรับ Sakurako (Idol) นะครับก็จะเป็นตัวละคร striker นะครับอยู่ในบทบาทของตัวละคร supporter โดยตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครสามดาวเป็นตัวละคร limit เช่นกันกับทางมาเรียไอดอลเลยการโจมตีสีแดงเกราะสีเหลืองนะครับอย่างที่คุณสังเกตไปคุณจะเห็นว่าเซตไอดอลตรงนี้นะครับการโจมตีสีแดงเกราะสีเหลืองทุกคนเลยนั่นเองนะครับจุดเด่นที่สุดเลยของตัวละครนี้นะครับก็คือเป็นตัวละครที่เป็น striker แต่มีความสามารถในการ buff cri และ cri damage ให้กับตัวละคร special นั่นเองนะครับซึ่งนี่คือจุดเด่นและทำให้ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เฉพาะทางพอสมควรนั่นเองแต่แน่นอนครับว่าด้วยความที่สกิลมันโดดเด่นแบบนี้ณเวลานี้นะครับตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ก็ไม่ได้มีตัวละครไหนที่สามารถทดแทนงานในรูปแบบตรงนี้ได้เลยโดยสกิลนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นโดยทั่วไปนะเล่นสามดาวอย่างเงี้ยคุณอัพแค่สองสกิลเลยคือ อี เอ็กซ์ skill กับ Sub Skill ตัวของ Enhance กับ Basic ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะครับยกเว้นว่าในกรณีว่าคุณจะขึ้นตัวละครนี้ขึ้นปืนสอง Enhance Skill ตรงนี้ครับจะมีบทบาทเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าเกิดว่าต้องการจะใช้งานตัวละครนี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็คือคุณต้องอัพให้เต็มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นโดยทั่วไปเนี่ยขอแค่ อี เอ็กซ์ กับ Sub Skill แค่นั้นก็พอแล้วนะครับเรื่องการใช้งานนะครับตัวละครนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่สามดาวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขึ้นดาวอะไร ยกเว้นว่าคุณต้องการในเรื่องการขยายเวลา buff คุณค่อยไปอัพเพิ่มเติม ซึ่งการใช้งานนะครับก็จะไปหนักกันอยู่ที่การเล่นกับทางบอสเกบูรานะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวที่สามนะครับสำหรับเซตไอดอลและคุณจะเห็นว่าทั้ง สาม ตัวละครนะครับออกแบบมาเพื่อใช้ในการตีกับทางบอสเกบูราโดยชัดเจนเลย นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าคุณมี หนึ่ง ตัวและคุณจะตีได้ มันจำเป็นต้องมีอีกหลาย ๆ ตัวในการประกอบ และไม่ใช่ว่ามีแค่เซตไอดอลแล้วมันจะพอนะ มันยังต้องมีตัวละครอื่น ๆ เข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับสำหรับการตีกับบอสตัวนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงการใช้งาน Sakurako นะครับในงานอื่น ๆ เนี่ยก็คือจะเป็นกรณีว่าเราต้องการจะประยุกต์ใช้นะครับให้ตัวละคร special เนี่ยเป็นตัวละคร damage หลัก เราสามารถหยิบ Sakurako (Idol) ตรงเนี้ยมาใช้ในการ buff ต่างๆ ได้ด้วยเช่นกัน แต่ทีนี้ขอย้ำไปหนึ่งครั้งนะครับว่าเราจะใช้ในการ buff ให้กับตัวละคร special นะครับในกรณีว่าตัวนั้นต้องเป็น damage หลักโดยตรงนะครับย้ำว่าเป็น damage จาก special โดยตรงนะ ไม่ใช่ในรูปแบบของการ summon หรือเรียกพวกพาหนะอย่างเช่น Technical Support ลงมานั่นเองนะครับไอแบบนั้นน่ะมันจะ buff ไม่ได้อะแต่ทีนี้ to be fair มันจะมีรูปแบบในการ buff ได้อยู่ แต่จะเป็นรูปแบบของการ inherit ซึ่งถามว่าคุ้มไหมคำตอบคือไม่ได้คุ้มอะไรเลยครับกับสิ่งที่คุณเสียไป และสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันน้อยนิดมากๆเลยนั่นเองนะครับ และมันมีไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะได้รับในรูปแบบตรงนั้น ซึ่งมันจะมีกรณีหนึ่งครับที่ไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือโทรามารุของทางอิโรฮานั่นเองนะอ่ะซึ่งเราก็มี showcase ให้ดูไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับการที่คุณจะไปดู buff ต่างๆนะครับเออคุณก็สามารถไปเช็คกันได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อนะครับก็ลองไปทำกันดูเองแล้วกันนะสำหรับเคสตรงนี้นะครับผมซึ่งถามว่าตัวละครนี้น่าเปิดหรือไม่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความเฉพาะทาง แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการใช้งานณเวลานี้เราจะเห็นเพียงแค่เกบูราเท่านั้นแหละที่เป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆสำหรับการลงกับคอนเทนต์ตรงนั้น แต่ถามว่าขาดไปกระทบอะไรหนักไหมส่วนตัวผมมองว่าก็ไม่ได้กระทบอะไรมาก เพราะว่าสุดท้าย ถ้าเกิดว่าเราดูงานณเวลานี้นะครับย้ำว่าณเวลานี้นะ มันกระทบเพียงแค่บอสเดียวเท่านั้น และอย่างที่บอกไปครับว่าบอสตัวนี้ราคาในการตีเขาน่าจะแพง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฆ่ามันไปเนี่ยมันก็กระทบแค่บอสเดียวไม่ได้กระทบในระยะยาวอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวผมก็เลยมองว่าตัวละครนี้นะครับไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอวยใครเน้นเก็บ limit นะครับหรือว่าใครต้องการจะตีบอสทุกตัวให้ได้อะไรแบบนี้ตัวละครนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเปิดเช่นกัน และถามว่าเหมาะกับใครนะครับส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับสายแข่งขัน หรือคนที่เน้นเก็บตัวอวยตัว limit นั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในกรณีตรงนี้อันนี้เราก็ไปชั่งใจกันเองว่าเราจะเลือกเปิดหรือไม่นะแต่ส่วนตัวผมเชียร์เพียงแค่ สอง กลุ่มตรงนี้เท่านั้นที่ควรจะต้องเปิดตัวละครนี้นะครับผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการรีวิวทาง Sakurako (Idol) นะถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถจะไปใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ